สวัสดีครับวัยรุ่นตอนนี้นะครับเกม Blade Ball นะครับผมได้อัปเดตระบบ rank เข้ามานะครับผมทุกคนนะครับจะสามารถเข้าไปเล่นได้เลยนะครับตรงนี้นะครับที่มันมี NPC นะครับเขียนว่า rank นะให้เราเข้ามานะผมเนี่ย My Rank ของเรานะทุกคนจะเป็น rookie กันหมดนะครับทุกคนจะเป็น rookie กันหมดอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นให้ดูกันดีกว่านะครับกดเข้าไปเลยนะครับที่ My Rank ตรงนี้ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับผมมันจะพาเราวาร์ปมาอีกโลกหนึ่งเว้ยทุกคน เป็นโลกที่เหมือนว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนห้องรวมที่ทุกคนมารวมกันนะครับเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นห้องรวมที่ทุกคนมารวมกัน แล้วก็จะเห็นว่าบนหัวนะผมเราจะมีแต้มเนาะทุกคนเนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่จะมีแต้มอยู่ที่ 1,500นะครับใครที่ยังไม่เคยเล่นเลยมันจะมี 1,500นะครับอันเนี้ยพี่เล่นไปแล้ว 1 เกมนะครับชนะด้วยนะครับได้มาอยู่ที่117 แต้มเนาะจาก 1,500 เป็น 1,067 นะครับพี่ได้มา100กว่าแต้มก็คือพี่ชนะได้ที่ 1 ไป 1 เกมนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่อยากเล่นนะครับ ก็ให้เรากลับตรงนี้เนาะ go back ตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะเล่นนะครับ แล้วก็สามารถเล่นเป็นปาร์ตี้ได้ด้วยนะครับ นี่มันจะมีคำว่า create party เนาะก็ให้เราเชิญทีม แต่ว่าอันนี้พี่ไม่รู้ว่ามันเล่นได้กี่คนนะ อันนี้พี่จะขอเล่นเป็นแบบซิงเกิลนะครับ เล่นเป็นแบบคนเดียวนะครับ ให้เรากดไปที่คำว่า play นะครับ มันก็จะมีให้เรา setting นะครับเนี่ย rank นะครับ ตรงนี้พี่ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็น top ของแต่ละ rank หรือเปล่า อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะตรงนี้นะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราติด top อ่ะ มันจะได้อาวุธตรงนี้หรือเปล่า อันนี้พี่ไม่มีรายละเอียดนะครับ แล้วก็จะมี history นะครับนี่ที่พี่เล่นไป 1 ตานะครับ พี่ได้ที่ 1 นะ ที่ 1 แล้วก็ kill ไป 7 ตาย 1 ครั้งนะครับ ได้มา 26 แต้มนะครับ แล้วก็ได้ตรงเนี้ยบวกมา 200 กว่าทำไมตรงนั้นมันยังไม่ถึงอะตรงนี้มันขึ้น 1,600 ตรงนี้มันขึ้น 200ทำไมขึ้นไม่เหมือนกัน อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะ อ่ะ มีรายละเอียดบอกด้วยว่าเราอะเล่นเกมกี่นาที เล่นเกมไปกี่ครั้ง ชนะกี่ครั้ง เฮ้ยดีนะคะแนนของเรามีเท่าไหร่ ตายกี่ครั้ง คือความสามารถของเราสามารถดูได้ตรงนี้เลยนะ แล้วก็ skill ที่เราใช้นะ ใช้อะไรไปบ้างนะครับ ก็มีการใช้ Kinesis ไป 3 ครั้งเนาะ เออ ทีนี้ตรงขอพูดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ ตรงคำว่า rank นะครับ มันจะมีให้เลือกประเทศด้วยนะ พี่ไม่แน่ใจว่าถ้าเราจะเล่น TH อย่างเดียวได้ไหม คิดว่าน่าจะได้นะครับ แต่ว่าอันนี้พี่จะเล่นเป็น global แล้วกันนะ ก็คือเล่นแบบเล่นกับคนทั่วโลกไปเลยนะเนี่ย เล่นกับทุกประเทศที่ขึ้นตรงนี้นะ ก็กดเลือกเป็น global ตรงนี้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับผม ให้เรากดคำว่า play ได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็กดโหมดตรงนี้ อ่ะ ให้เลือกโหมดเป็นอันนี้นะครับ เนี่ย ไม่เอาเป็น 2-2 นะครับ ให้เลือกเป็นอันนี้นะครับ เนี่ย1,700แต้มพี่มี1,700นะครับ ตัวนี้นะ กดไปเลยปุ๊บ แล้วก็กด play นะครับ อ่ะ ทีนี้นะ ระบบเกมจะพาเราวาร์ปไปอีกห้องหนึ่งที่มีทุกคนเหมือนแบบว่า เขาเรียกว่าห้อง matching อ่ะ คือว่าจะ match ทุกคนที่ยศใกล้ๆกันละมั้ง อันนี้พี่คิดว่าต้องเป็นคนที่ยศใกล้ๆกันนะครับ แล้วก็มารอกันอยู่ตรงเนี้ยให้ครบอ่ะ18 คนนะ รู้สึกว่าจะ 18 คน เซิร์ฟเวอร์ตรงนี้ตอนนี้ก็ 15 คนแล้ว ตอนนี้ก็ 15 คนแล้วนะ ตอนนี้ 15 คนแล้ว มันจะนับถอยหลัง 1 นาทีนะผม ก็เดี๋ยวเรารอให้ถึง 1 นาทีให้ครบ 1 นาทีก่อนนะ รูปแบบของการแข่งขันจะเป็นทั้งหมด 3 ครั้งเป็นแบบเก็บคะแนนนะครับ สมมุติว่าเรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ครั้งแรกเราอาจจะที่2หรือที่3นะครับ เราก็มีโอกาสได้ที่1ได้นึกออกปะตอนที่พี่เล่นนะครับตาแรกนะเกมแรกอ่ะพี่ได้ที่3เว้ยส่วนเกมที่2กับเกมที่3อ่ะพี่ได้ที่1พี่ก็ได้ชนะอันดับ1มานะครับ เดี๋ยวเกมนี้จะมาเล่นให้ดูนะผม3เกมนะผมโดยใช้ skill Kinesis ขั้นสุดเลยนะ skill Kinesis ขั้น max นะผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราจะเล่นได้ที่1หรือเปล่านะโอเค ไม่จำเป็นต้องที่1ก็ได้เดี๋ยวขอ1ใน3นะขอ1ใน3ก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้นับถอยหลังจะเสร็จแล้วนะครับผู้เล่น15คนนะมาดูกันเลย แล้วจากนั้นมันจะนับถอยหลังอีก12วิเนาะจะแข่งทั้งหมด3เกมนะครับผม ยืนยันนะครับ แข่ง3เกมนะมา โหด่านแรกพี่ก็ไม่ชอบเลยว่ะอุ้ยพี่กด Kinesis ทำไมอ่ะพี่กดผิด <laughs> เอ้ยพี่ต้องหาจุดที่ยืนแบบว่าเห็นทุกคนนะแล้วก็อย่าอยู่ใกล้นะครับอย่าอยู่ใกล้กันมากนะพยายามยืนห่างๆแล้วก็อยู่แบบว่าให้มองเห็นบอลชัดๆนะครับดูแล้วจะมีคนตึงๆหลายคนอยู่นะเนี่ยในเนี้ย เมื่อกี้เห็น score kill แล้วไม่ธรรมดานะเห็น score kill แล้วเนี่ย 3,800 นะครับ 3,002 คนนะครับไม่ธรรมดานะงานนี้ อ่ะพี่ได้มุมแล้วตรงนี้ถ้าเกิดไม่มีใครตามพี่มาพี่จะยืนตรงนี้แหละ แล้วเราก็จะเนียนรอบอลแล้วก็กด skill ที่เผลอ <laughs> ได้ไหมไม่ได้โหไม่ได้ kill แปลว่าไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ไม่ธรรมดาแล้วอันนี้คือยศยังเป็น rookie อยู่เลยนะ rank rookie นะครับอันนี้ rank rookie นะแปลว่าหน้าใหม่นะหน้าใหม่นะมือใหม่นะมือใหม่พี่ยังไม่ได้บอลเลยครับ เฮ้ยเริ่มกลัวแล้วอย่างนี้ไม่เอาดิ อย่าตีลูกโด่งกลัวอย่าตีลูกโด่ง มาเราขอติด1ใน3อ่ะ ทั้ง3เกมอ่ะขอ1ใน3พอละอ่ะจังหวะนี้เดี๋ยวรอบอลเร็วๆเรากด Kinesis กันนะ รอบอลเร็วๆก่อนให้เขาตีกันไปก่อน ตีดิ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  เอ้า คืออะไรอ่ะ เอ้า skill อะไรอะครับทุกคน คืออะไรวะเนี่ยพี่ตายเฉยเลย โอ้พี่ได้ที่เท่าไหร่วะเนี่ยเหลืออีกต้องหลายคนแย่แล้วจะติด1ใน3ไหมเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้มันคือ skill อะไรวะ พี่ว่าพี่กดตีแล้วนะทำไมพี่ตายอ่ะ skill สีม่วงๆเมื่อกี้คือ skill swap เหรอ คืออะไรครับเนี่ยเมื่อกี้พี่โดนใครฆ่าคนนี้ปะวะ เนี่ยมันใช้ skill เนี่ย skill อะไรอ่ะ พี่โดนเมื่อกี้ตายเฉยเลยพี่ว่าพี่กดโดนนะเว้ย เฮ้ยคนนี้แม่งเก่งว่ะ G3 เหรอ นั่นแหละ skill อะไรวะ skill สายฟ้าขั้น max เหรอ skill อะไรวะ ดูไม่ทันเฉยเลย เฮ้ยตัวตึงนะเนี่ยตัวตึงนะเนี่ย G3 อ่ะ ไหนวะ G3 โหพี่ได้ที่เท่าไหร่วะเมื่อกี้พี่ได้ที่7นะครับก็คือพี่ได้ที่7ก็จะได้มา3คะแนนนะ อ่ะที่1ได้11คะแนนนะครับอันนี้คือเกมแรกเราจะแข่งทั้งหมด3เกมเนาะเกมแรกพี่ได้มา3คะแนนนะครับแปลว่าพี่ถ้าพี่อยากได้ที่1เนี่ยพี่อาจจะต้องชนะที่1ให้ได้นะครับมาเกมนี้แหละเราต้องเอาให้ได้ที่1นะครับ เมื่อกี้ใครมันฆ่าเราวะ ทำไมถึงทำกับเราได้อย่างนั้น แน่ ไอ้ skill พุ่งนี้นี่อันตรายนะน่ะไอ้ skill พุ่งเนี่ยอย่าไปอยู่ใกล้มันดีกว่าไอ้ skill พุ่งเนี่ย อยู่ไหนแล้วไอ้คนใช้ skill พุ่งอ่ะ ป่วนว่ะเฮ้ย ป่วนเหรอป่วนเหรอ ป่วนเหรอ นั่นแน่ ป่วนอ่ะป่วน skill พุ่งอ่ะ โอเคแตกไป1ไอ้ G3 เมื่อกี้นะ G3 เมื่อกี้แตกแล้วนะ เราต้องให้ได้ที่1นะรอบเนี้ย คะแนนเราถึงจะโดดขึ้นมาได้หน่อย ถ้าเราไม่ได้ที่1เอ้ยไอ้ skill สีม่วงมันยังอยู่เลยนี่หว่าพี่ไม่ชอบเลยเมื่อกี้พี่ตายได้ไงวะ skill สีม่วงอ่ะ มันคืออะไรครับเนี่ย skill สีม่วงเอ้าไอ้นี่ยืนเฉยทำไม โหเหลืออีกหลายคนเลยอ่ะมีแต่คนเก่งๆว่ะอะไรวะ นี่มันวิ่งเหรอใช้ skill ใส่แม่งเลย โอ้โหแม่งหลบได้อีกอ่ะ ไอ้ skill สีม่วงไปไหนละไอ้ skill สีม่วงไปไหนละไปเนียนไหนละ มาดิ มาดิครับมาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิ นี่กูหยุดเคเนซิสใส่แม่งนี่ไงโหแม่งรับได้ว่ะ เคเนซิสฆ่าใครไม่ค่อยได้เลยนะถ้าเกิดว่าคนที่เขาแบบว่ารับบอลเร็วได้เก่งแล้วอะ เหลือกี่คนเนี่ยเหลือ 5-6 คนเลยว่ะเอาแล้วเอาแล้ว เราจะเป็นที่1ได้หรือไม่ครับมาดูกัน คะแนนเราอยู่ห่างมากตอนนี้เมื่อกี้เรามี3คะแนนนะครับเราต้องไต่คะแนนขึ้นไปนะ คนที่ได้ที่1ก็ไม่ใช่ว่าได้ที่1เสมอไป นี่ไงเคเนซิสกูได้ผลเคเนซิสกูได้ผล เหลือ3คนปะเหลือ4คนนะเหลือ4คน เอาเหลือ3คนแล้วเหลือ3คนแล้ว ไอ้ skill พุ่งๆไปยังวะ จะเอาเหรอเราอะ แม่คิดว่าจะเอาคิดว่าจะเอาคิดว่าจะเอา เอาดิ โอ้ยเคนเนสิตตายเอง ได้ที่4ว่ะคะแนนไม่ได้แล้วว่ะน่าจะไม่ติดอันดับแน่เลย โอ้โหเราขึ้นมาเป็นอันดับ2นะครับวัยรุ่นตอนนี้เราติดอันดับ2นะครับเอาแล้วเราติด1ใน3นะครับ มีโอกาสนะครับเหลืออีก1เกมนะเกมที่3นะครับเหลืออีก1เกมมาดูกัน ว่าเราจะ ถ้าเราได้ที่1เราจะได้11คะแนนใช่ไหมถ้าเกมเนี้ยเกมที่3เนี่ยถ้าเกิดว่าพี่ได้ที่1อ่ะพี่ก็มีโอกาสได้ที่1นะ มาดูกันนะครับตอนนี้เรามี10คะแนนนะตอนนี้เรามี10คะแนน นั่นแหละไอตัว skill สีม่วงๆเนี่ยเอาแม่งก่อนเลยไอ skill สีม่วงเนี่ยเอาแม่งก่อนเลย กลัวเหลือเกิน นั่นแหละ เปรี้ยวเปรี้ยวเดี๋ยวนี้ต้องไล่ไปอาบน้ำนะเปรี้ยวนะ นี่ก็มาดิ มือไวใจเร็วมือไวใจเร็ว อย่ามาพุ่งใกล้ๆเรานะอย่ามาพุ่งใกล้ๆเรานะบอกเลย มาดิครับขอบอลหน่อยครับขอบอลหน่อยครับ พอเล่นแรงแล้วมันเหมือนเก่งๆตึงๆยังไงก็ไม่รู้ขนาดแรงยังไม่เยอะเลยอะ มันรู้สึกว่าต้องตั้งใจเล่นอะถ้าเล่นแรงอะนั่นแน่นั่นแน่มีดึงมีดึง เอาแตกเหลือกี่คนเหลือกี่คน ขอเป็นที่หนึ่งได้ไหม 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 โอ้ยแม่งรับเคนเนสิตพี่ได้ไงวะโคตรเร็วเลยเคนเนสิตเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้คือเร็วมากนะเคนเนสิตเมื่อกี้ เฮ้ยรีบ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  รีบรีบรีดิรีบรีบรีดิ รีบรีบรีดิครับ รีบรีบรีดิครับ รีบรีบรีดิ รีบรีบรีดิกูตีโด่งหมดอะวะเด็ เฮ้ยหายตัวหายนานเหมือนกันนะเนี่ย กดเคนเนสิตจังหวะนี้ โอ้โหยังรับได้โอ้โหแม่งเยี่ยมเร็วเกิน ไม่ได้ละไม่น่าจะติด1 ใน 3แล้วทุกคน โอ้โหเซ็งเลยอะ ถ้าเราไม่ติด1 ใน 3เนี่ยว่าแต้มเราลดปะวะ เดี๋ยวมาดูกันนะเดี๋ยวมาดูกันนะเพราะพวกนี้ตอนนี้เหลือ3คนนะครับเมื่อกี้เราน่าจะที่5ปะ ก็ได้คะแนนอยู่แหละแต่ว่าน่าจะไม่ติดอะน่าจะไม่ติด1 ใน 3หรอก เหลือกี่คนเหลือกี่คนเหลือกี่คนไม่รู้ว่าแรงตกหรือเปล่านะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูตอนสรุปกันนะครับ ใครจะอยู่ใครจะไป ไอคนเนี้ยกวนเนี่ยคนเนี้ย skill สีม่วงๆอ่ะคนเนี้ยใช่ปะ ทำไงวะเอ้ยทำไมนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ เอาว่ะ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 ไม่มีใครยอมใครโอ้ย state off แล้ว เหลือ2คนแล้ว โอ้โหเราได้ที่4นะครับเฮ้ยเราได้ที่4 rank พี่ก็เพิ่มอยู่นะตอนแรกแต้มพี่1,700นะครับขึ้นมาเป็น1,800เนาะ ก็นี่นะครับผมพี่ก็ติดอันดับ4นะครับ พลาดไปได้ยังไงวะเนี่ยโอเคถ้าเกิดว่าเราเต็ม 2,000 ยศเราก็น่าจะเปลี่ยนจาก rookie เป็นโบรนนะครับเป็นโบรนเป็นโบรนเหมือนไอ้นี่เลยเหมือน ROV เลยอ่ะ ยศอ่ะคล้ายๆ ROV เลย โอ้ยที่1แต้ม 2,000 นะครับของพี่แต้มเท่าไหร่1,800นะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมวัยรุ่นเนาะสำหรับการลงแรงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู stat กันนะอ่ะแต้มพี่ก็ไม่ได้ลดอะไรนะผมตอนแรกมันเป็นเท่าไหร่นะตอนแรกมัน1617นะครับตอนนี้เป็น16881เนาะทีนี้นะครับตรงเราก็มาดูตรงไอ้นี่นะ statistic แล้วนะครับก็เนี่ย เราเล่นไป2เกมใช่ไหมเล่นไป2เกมเนี่ยใช้เวลาเล่นไป15นาทีนะครับชนะ1ครั้งนะครับตาย4ครั้งไอ้ตรงนี้คืออะไรวะ อันนี้ไม่แน่ใจนะเป็นลูกบอลรับลูกบอลด้วยความเร็วเหรอ แล้วก็คะแนนทั้งหมด39คะแนนนะครับใช้ Kinesis ไป6ครั้งนะครับ History ก็จะเป็นขึ้นแบบนี้อ่ะครั้งแรกนะครับพี่ได้ที่1มาเนาะส่วนพี่เล่นเกมที่2นะครับพี่ได้ที่4มาครับ kill ไป2ตาย3นะครับ point ได้มา13นะ ก็เหมือนว่าในเกมนั้นเราได้มา13คะแนนเลยได้ที่4เนาะแต่ว่าเกมแรกเนี่ยคะแนนเราได้26นะครับก็เลยได้ที่1ประมาณนี้เลยนะครับผมวัยรุ่นส่วนแรงตรงนี้น่าจะยังไม่ขึ้นเนาะหรือว่าเป็นเฉพาะเพื่อนหรือเปล่า ที่ไม่แน่ใจรายละเอียดตรงนี้ โอเคยังไงคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับวัยรุ่นถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมแล้วก็ถ้าใครชอบลงแรงอะไรแบบนี้นะครับก็มาจัดกันได้นะครับผมพี่คิดว่าพี่ก็น่าจะมาไต่เล่นแรงน่าจะมาไต่เล่นบ้างแหละว่างๆก็จะมาไต่เล่นบ้าง ในโลกนี้มีสปินด้วยเว้ยโหมันเป็นโลกมันก็เหมือนอันเดิมแหละมันเหมือนโลกเดิมแต่ว่ามันเป็นแบบว่ารองรับผู้คนเยอะขึ้นนะครับเนี่ยเห็นปะ คนก็จะมารวมกันอยู่ที่ห้องรวมตรงนี้เยอะขึ้นเนาะมันเหมือนไอ้โลกเดิมที่ขยายใหญ่ขึ้นเฉยๆอ่ะ โอเคประมาณนี้นะครับผมวัยรุ่นยังไงคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ